มานะมานีบทที่ 4 วันหนึ่งในเดือนมิถุนายนฝนตกแต่เช้า พอฝนหายเด็กๆจึงไปโรงเรียน เมื่อมาถึงโรงเรียน ปิติมองเห็นรุ้งกินน้ำเป็นรูปโค้งอยู่ทางทิศตะวันตก จึงชี้ให้เพื่อนๆดูที่หน้าต่าง ครูไพลินเห็นนักเรียนสนใจมากจึงพาลงไปดูข้างล่าง ครูไพลินถามว่า ใครจะตอบครูได้บ้างคะ ว่ารุ้งกินน้ำมีสีอะไรบ้าง สมคิดตอบก่อนคนอื่นว่าผมรู้ครับ ผมตอบได้ครับ มีหลายสี ครูไพลินบอกสมคิดว่าเวลาตอบต้องตอบให้ตรงคำถาม เช่น ถ้าถามว่าสีอะไรบ้าง ก็ต้องตอบชื่อสี ไม่ใช่ตอบว่ามีหลายสี มีสีแดง สีเหลือง สีเขียว และสีม่วงค่ะ ชูใจตอบบ้าง ครูไพลินอธิบายว่าที่จริงรุ้งมี 7 สี สีเรียงกัน แต่ชูใจมองด้วยตาเปล่า จึงเห็นเพียง 4 สี ที่อยู่ชิดกันจะปนกันจนเห็นเป็นสีเดียวกัน นักเรียนดูให้ดีสิคะ นักเรียนจ้องดูรุ้งพร้อมกับคุยกันเบาๆ ชูใจเล่าว่าฉันเคยเห็นรุ้งเกิดตอนฝนหยุดในเวลาเช้าและเย็นรุ้งคงจะเกิดหลังฝนตกแน่ มานีพูด มันคงจะเกิดในฤดูฝนเท่านั้น สมคิดพูดฉันว่ารุ้งอาจจะเกิดในหน้าแล้งก็ได้ นักเรียนพูดถูกทุกคน รุ้งจะเกิดหลังฝนตก และมีแสงแดด ทั้งหน้าแล้งและหน้าฝน รุ้งก็เกิดได้ ถ้ามีแสงแดดอ่อนหลังฝนตก ครูไพลินอธิบาย ปิติพูด ผมว่ารุ้งเกิดเมื่อไหร่ก็ได้ ผมเคยทำรุ้งได้ครับ สมคิดหันมาข้างปิติ รุ้งเกิดขึ้นเอง ฉันว่าเธอทำไม่ได้แน่ ได้สิ ฉันเอาก้านมะละกอเป่าฟองสบู่เป็นรุ้งได้ ฉันทำหลายครั้งแล้ว ได้ ฉันทำหลายครั้งแล้ว ไม่เชื่อฉันจะทำให้ดูก็ได้ ปิติบอก อย่าเถียงกันเลย ครูไพลินห้าม และอธิบายต่อ ฟองสบู่
อะไรนะ
มีสีรุ้ง แต่ไม่มีรุ้ง ทำไมรุ้งจึงกินน้ำคะ ชูใจถาม ครูไพลินยิ้ม และตอบว่า คงเป็นเพราะมัน
500
เกิดหลังฝนและยังมีน้ำอยู่ คนจึงคิดว่ารุ้งกินน้ำ